สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่องกราฟและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนเรื่องกราฟกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ นักเรียนลองดู เราจะเรียกแกน x ว่าแกนจริงเพราะฉะนั้นส่วนจริงเราจะพิจารณาตรงแกน x นะคะเรียกแกน y ว่าแกนจินตภาพเพราะฉะนั้นส่วนจินตภาพเราจะพิจารณาที่แกน y นั่นเองนะคะส่วนเราจะเรียกระนาบพิกัดฉากตัวนี้นะคะ ว่าระนาบเชิงซ้อนนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูว่าการเขียนกราฟสามารถเขียนได้แบบไหนเนาะนักเรียนลองดูนะคะสำหรับจำนวนเชิงซ้อนเนาะสามารถเขียนได้ในรูปทั่วไปได้2รูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบแรกก็คือในรูปของผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพใช่ไหมคะเช่น z เท่ากับ a บวก bi นั่นเองและอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปของคู่อันดับนะคะเช่น z เท่ากับคู่อันดับ ab นะคะคราวนี้ลองทบทวนก่อนนะคะว่าการเขียนจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งสามารถเขียนได้ยังไงบ้างนะคะ ลองดูค่ะข้อแรกนะคะจงเขียนจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะคะในรูปผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพคือโจทย์ให้ในรูปของคู่อันดับมาเพราะฉะนั้นเราจะแปลงเนี่ยให้อยู่ในรูปผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพจะได้เป็น c ลบ 3i นั่นเอง คราวนี้ค่ะถ้าเกิดคู่อันดับ2 5จะเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ2บวก 5i นั่นเอง นะคะลองดูค่ะสำหรับข้อนี้เนาะโจทย์บอกว่าจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปคู่อันดับบ้างโจทย์ให้ในรูปผลบวกมาให้เราแปลงให้อยู่ในรูปคู่อันดับเพราะฉะนั้น7บวก 6i มันจะได้เป็นคู่อันดับ7 6นั่นเอง โจทย์ให้มาเป็นลบ4ลบ 3i จะได้เป็นคู่อันดับลบ4ลบ3แค่นั้นเองเป็นไงคะ โอเคเนาะ คราวนี้นะคะในการเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะคะปกติแล้วเวลาเราเขียนกราฟเราจะเขียนในรูปคู่อันดับใช่ไหมคะเราจะเจอโจทย์ในรูปคู่อันดับแล้วเราก็ลงพิกัด ในระนาบใช่ไหมคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าเกิด จำนวนเชิงซ้อนเราให้มาในรูปของคู่อันดับนะคะหนูก็สามารถลงพิกัดได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดโจทย์ให้มาในรูปของผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพให้หนูแปลงให้อยู่ในรูปคู่อันดับก่อนแล้วค่อยลงพิกัดได้นั่นเองนะคะคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างก่อนเนาะ ลองดูตัวอย่าง สำหรับตัวอย่างเนาะโจทย์เขาให้มาว่า จงเขียนกราฟบนระนาบเชิงซ้อนนะคะซึ่งแทนจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้มีลบ3มี 2i 4ลบ i ลบ2บวก i แล้วก็3บวก 2i นะคะ นักเรียนลองดูเนาะเดี๋ยวเราลองช่วยกันเปลี่ยนก่อนนะคะ มีลบ3ตัวหนึ่งมี 2i ตัวหนึ่ง4ลบ i ตัวหนึ่ง ลบ2บวก 3i แล้วก็3บวก 2i ข้อนี้เขาให้ในรูปของผลบวกระหว่างส่วนจริงกับส่วนจินตภาพมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแปลงให้มันอยู่ในรูปของคู่อันดับก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นลบ3แปลงให้อยู่ในรูปคู่อันดับก็จะเป็นลบ3 0ใช่ไหมคะ 2i ก็จะเป็น0 2ใช่ไหมคะคู่อันดับ0 2 4ลบ i เป็นคู่อันดับ4ลบ1นะคะลบ2บวก 3i จะกลายเป็นคู่อันดับลบ2 3นะคะ3บวก 2i ก็จะกลายเป็นคู่อันดับ3 2นั่นเองนะคะคราวนี้แล้วเราจะวาดกราฟได้ยังไง เวลาเราวาดกราฟในการวาดกราฟสามารถวาดได้2แบบแบบแรกคือแบบจุดลงไปและอีกรูปแบบหนึ่งคือการวาดในรูปของเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่0 0นั่นเองแต่ณตอนนี้ครูจะสอนในรูปของการวาดเป็นจุดลงไป อย่างเดียวก่อนเนาะ ลองดูนะคะลบ3 0ลบ3มันคือส่วนจริงใช่ไหมคะส่วนจริงดูแกน x 0คือส่วนจินตภาพดูแกน y เพราะฉะนั้นใช้หลักการเหมือนที่เราเคยเรียนมาเลยลบ3 0 x เป็นลบ3นี่ค่ะ y เป็น0 x นี่นะแกน x x เป็นลบ3 y เป็น0เพราะฉะนั้น มันก็อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะลบ3 0เขียนพิกัดบอกด้วยต่อไปค่ะ0 2เพราะฉะนั้นส่วนจริงดูแกน x ส่วนจินตภาพดูแกน y x เป็น0อยู่ตรงนี้เนาะ y เป็น2เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ0 2ข้อต่อไปค่ะคู่อันดับ4ลบ1เนาะ x เป็น4นี่ x เป็น4 y เป็นลบ1 x เป็น4 y เป็นลบ1ลากมาเจอกันตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ4ลบ1ข้อต่อไปคู่อันดับลบ2 3เพราะฉะนั้น x เป็นลบ2นี่ x เป็นลบ2 y เป็น3ใช่ไหมคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในชีตของหนูครูจะเป็นตารางสเกลมาให้เลยจะดูง่ายกว่านะคะ อย่าลืมเขียนพิกัดเนาะลบ2 3นะคะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ คู่อันดับ3 2เนาะเพราะฉะนั้น x เป็น3 y เป็น2อยู่ตรงนี้ ตัดกันตรงนี้เนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จุดไว้แล้วก็เขียนคู่อันดับ3 2นั่นเอง เสร็จแล้วค่ะการเขียนกราฟ ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะนี่คือรูปแบบหนึ่ง แต่อีกรูปแบบหนึ่งคือการเขียนในรูปของ เวกเตอร์ โดยมีจุดเริ่มต้นที่จุด0 0นั่นเอง ตอนนี้โจทย์เป็นโจทย์เดียวกันนะคะหนูลองดูเนาะ ลบ3ลบ3 2i 2i 4ลบ i 4ลบ i ลบ2บวก 3i ลบ2บวก 3i 3บวก 2i 3บวก 2i เพราะฉะนั้น ใช้คู่อันดับตัวเดียวกันนะคะ คราวนี้ลองดูเราสามารถ วาดกราฟของจำนวนเชิงซ้อนในรูปของเวกเตอร์ได้ยังไงนะคะ ลองดูตัวแรกก่อน x เป็นลบ3ใช่ไหมคะ x เป็นลบ3 y เป็น0 0อยู่ตรงนี้ x เป็นลบ3 y เป็น0เพราะฉะนั้นจุดอยู่ตรงนี้เลย เราจะวาดเวกเตอร์โดยให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด0 0นี่คือจุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดของเราจะมีหัวลูกศรใช่ไหมคะ บอกทิศทางเนาะ เรียบร้อยแล้ว เราเขียนบอกหน่อย คู่อันดับลบ3 0นั่นเอง ลองดูข้อที่2นะคะ x เป็น0 y เป็น2เนาะ คู่อันดับ0 2 x เป็น0 y เป็น2เพราะฉะนั้นจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ จุดเริ่มต้นจะเริ่มที่จุด0 0เสมอ เห็นไหมคะ0 2ข้อต่อไปค่ะ คู่อันดับ4ลบ1เพราะฉะนั้น x เป็น4 y เป็นลบ1มันจะตัดกันจุดนี้ ตรงนี้เนาะ แล้วก็วาดเป็นเวกเตอร์ จุดเริ่มต้นที่จุด0 0มาจุดสิ้นสุดคือ4ลบ1เพราะฉะนั้นเขียนเลย4ลบ1ข้อต่อไปค่ะ x ลบ2 y 3 x เป็นลบ2อยู่ฝั่งนี้เนาะ x เป็นลบ2 y เป็น3ก็จะตัดกันประมาณตรงนี้ ก็วาดเป็นเวกเตอร์เลย จุด เริ่มต้นอยู่ที่จุด0 0จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้เลยลบ2 3นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายตรงนี้เลย คู่อันดับ3 2เพราะฉะนั้น x เป็น3เนาะ y เป็น2จะตัดกันตรงนี้ ลากจากจุดเริ่มต้นคือจุด0 0ไปหาจุดสิ้นสุด วาดหัวลูกศรตรงจุดสิ้นสุดด้วยว่า มีพิกัดเป็น3 2นั่นเอง เสร็จแล้วให้นักเรียนดูความแตกต่างนะคะ นี่คือการ วาดแบบลงจุดนะ และนี่คือการวาดในรูปแบบเวกเตอร์ เป็นไงคะ การวาดกราฟของจำนวนเชิงซ้อนสามารถวาดได้2แบบนะคะ แต่ว่าเวลาทำแบบฝึกหัดเนาะ เพื่อให้เหมือนกันครูขอกำหนดเป็น วาดแบบเวกเตอร์แล้วกันนะคะ แต่ถ้าหนูไปเจอโจทย์ข้างนอกก็ให้เข้าใจว่าอ๋อมันสามารถวาดได้2แบบนะคะ ครูให้หนูวาดในลักษณะของเวกเตอร์นะคะ ถ้าในเวลาทำแบบฝึกหัดนะคะ โอเค เรื่องกราฟของจำนวนเชิงซ้อนก็จบเพียงเท่านี้ เป็นไงคะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ต่อไปจะเป็นเรื่อง นี่เลยค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน เราเคยเรียนมาหลายรอบแล้วว่าค่าสัมบูรณ์ค่าสัมบูรณ์ของลูกของ5ค่าสัมบูรณ์ของลบ5ค่าสัมบูรณ์ของ8อะไรใช่ไหมคะ แล้วเวลาเรียนแต่ละครั้งครูก็จะถามหนูเสมอว่าเฮ้ยค่าสัมบูรณ์คืออะไร พอจำได้ไหมคะ ค่าสัมบูรณ์ของอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง 5 ค่าสัมบูรณ์ของ 5 คือ 5 ค่าสัมบูรณ์ของลบ5คือ 5 คำตอบมันจะเป็นบวกเสมอทำไมคำตอบต้องเป็นบวกเสมอเพราะไอ้ค่าสัมบูรณ์ของ 5 มันหมายถึงระยะทางจาก 0 ถึง 5 มีกี่หน่วย มันก็คือ 5 หน่วยระยะทางจะติดลบไม่ได้ใช่ไหมคะค่าสัมบูรณ์ของลบ5นั่นหมายถึงระยะทางจาก 0 ถึงลบ5มีกี่หน่วยก็คือ 5 หน่วยเพราะว่าระยะทางมันติดลบไม่ได้นั่นเองดังนั้นถ้าครูพูดถึงค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนครูยกตัวอย่างจำนวนเชิงซ้อนเป็น a บวก bi แล้วกัน ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ก็คือระยะทางจากจุด00ถึง ระยะทางถึง a บวก bi นั่นเองแต่ว่าณตอนนี้ a บวก bi เราเขียนในรูปคู่อันดับก็เลยเป็นคู่อันดับ ab นั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi มันก็คือระยะทางจากจุด00ถึง คู่อันดับ ab นั่นเองก็คือเป็นจุดเหมือนกันจุด00กับจุด ab นั่นเองนะคะ อ่ะและคราวนี้มันมีวิธีการคิดยังไง ครูจะทบทวนวิธีให้นะคะโดยใช้ความรู้ตอนมัธยมศึกษาปีที่3นั่นเอง คราวนี้นักเรียนลองดูนะคะค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi ซึ่ง a บวก bi เนี่ยสามารถเขียนในรูปคู่อันดับจะได้เป็นคู่อันดับ ab ใช่ไหมคะณตอนนี้ ab มันคือตัวแปรครูไม่ได้กำหนดว่าเฮ้ย ab เป็นเลขนู้นเป็นเลขนี้นะคะเพราะฉะนั้นครูก็กำหนดเนาะอ่ะ สมมติจุดนี้แล้วกันเป็นจุด ab นะคะ คราวนี้นักเรียนลองดูค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi นั่นหมายถึงระยะทางระยะห่างระหว่างจากจุด00นี่คือจุด00ถึงจุด ab เพราะฉะนั้นระยะห่างมันก็คือ ลากนี่เลยจากจุด00ไปหาจุด ab ระยะห่างเท่าไหร่ โดยวิธีการคิดเนาะ เราก็จะใช้วิธีการ ลากเส้นนี่เลย จากจุด AB ลงมาตั้งฉากที่แกน x นะคะ ครูขอกำหนดตั้งชื่อจุดนะนี่ชื่อจุด P แล้วกันนี่ชื่อจุด Q นี่นะ แล้วก็จุด R แล้วกันเนาะคราวนี้นักเรียนลองดูนะคะครูลากเส้นลงมาจะเห็นว่ามันเกิดเป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนลองสังเกตนะคะจากจุด P ถึงจุด R มีระยะห่างเท่าไหร่คะ P ถึง R เมื่อเราลากลงมาเนาะจุดนี้ มีค่าเป็น A ใช่ไหมคะ นี่เลยลากลงมามีค่าเป็น A เพราะฉะนั้นจุด PQ มีระยะห่างเป็น A ต่อไปค่ะ ครูลาก นี่เลย Q ให้ไปตั้งฉากกับแกน y นะคะนี่คือแกน x นะนี่คือแกน y หนูลองดู ความสูงจะเท่าตรงนี้เลยนะเมื่อลากไปความสูงมันคือ b ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากจุด QR ความสูงคือ b เรารู้ด้านนี้รู้ด้านนี้แหละแต่ด้านนี้ไม่รู้เราจะใช้ความรู้เรื่องอะไรคะเพื่อมาหาด้านนี้จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ความรู้ในเรื่องของ พีทาโกรัสใช่ไหมคะ ซึ่งสูตรของพีทาโกรัสเนาะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ โดยอ้างจากรูปนี้เลยก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองคือด้าน PQ ใช่ไหมคะ ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกัน เพราะนี่คือด้านประกอบมุมฉาก นี่คือด้านประกอบมุมฉาก เพราะฉะนั้นมันคือ PR ยกกำลังสองบวกกับ RQ ยกกำลังสองใช่ไหมคะ จากนั้นสิ่งที่เราอยากรู้ เราอยากรู้ว่าเฮ้ย PQ เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ เพราะว่ามันคือระยะห่างจากจุด00ถึงจุด AB นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ PQ จัดการยังไงดีล่ะ แน่นอนครูว่านักเรียนคิดได้นะคะ เราจะใช้ square root ใช่ไหมคะ เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นมันก็คือ PQ มีค่าเท่ากับ square root ของ PR ยกกำลังสองบวกกับ RQ ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ เราก็จะได้สูตรมันมาแล้ว เป็นไงคะ แล้วนักเรียนลองดูนะคะ ไอ้ PQ เนี่ย PQ ไม่ใช่ PQ PR PR มันคือค่าของ A ใช่ไหมคะ A ยกกำลังสองเนาะ บวกกับ RQ ตัวนี้ค่ะ RQ ยกกำลังสองมีค่าเป็น B ใช่ไหมคะ ก็คือ B ยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครูอยากรู้ว่าเนี่ยระยะห่างจากจุด00ถึงจุด AB เนี่ยที่แทนด้วย PQ ตรงเนี้ยมันมีค่าเท่าไหร่ มันก็สามารถหาได้จาก square root A กำลังสองบวก B ยกกำลังสอง ซึ่ง A ตัวเนี้ยมันมาจากส่วนจริงใช่ไหมคะ เห็นปะ ส่วนจริง แล้ว B ตัวเนี้ยก็มาจากส่วนจินตภาพของตัวนี้ เพราะฉะนั้นสูตรที่จะใช้คือตัวนี้นั่นเอง ก็คือ square root ของส่วนจริงยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองนั่นเอง แล้วไอ้ตรงนี้ทำไมครูต้องพูดเนี่ย ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลย มันเกี่ยวค่ะ มันคือที่มา แต่ว่าเวลาใช้จริง หนูจะใช้แค่สูตรของมันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่าสำหรับค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi มันคือระยะทางระหว่างจุด00ถึงจุด AB นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi เนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์ absolute นั่นเอง ค่าสัมบูรณ์ก็คือสัญลักษณ์ absolute เนาะ สามารถหาได้จาก square root ของส่วนจริงยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองนั่นเองค่ะ คราวนี้ลองดูตัวอย่างกัน สำหรับตัวอย่างเนาะโจทย์บอกว่าจงหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ 12 บวก 5i เพราะฉะนั้นวิธีการเนาะ มันก็คือ square root ของส่วนจริงยกกำลังสองก็คือ 12 ยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองค่ะ ก็คือ 5 ยกกำลังสองส่วนจินตภาพ เรารู้ว่า มันคือเนี่ยทั้งก้อนนี้เลย 5i แต่เวลาเราเขียนค่าของมันก็คือ 5 อย่างเดียวใช่ไหมคะเพราะหนูลองดูค่ะ a บวก bi เราจะคิดแค่ตรงส่วนจริงกับส่วนจินตภาพโดยที่ไม่เอา i เข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคไหมคะ ไม่มี i นะคะ คราวนี้คิดต่อค่ะ 12 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 144 ใช่ไหมคะ บวกกับ 5 ยกกำลังสองคือ 25 144 บวก 25 เป็น 4 บวก 5 9 เนาะ 4 บวก 2 6 เนาะ 1 รูท169 ถ้าถอดได้ให้ถอด ถ้าถอดไม่ได้ก็ค้างไว้ แต่ณตอนนี้มันสามารถถอดได้เป็น 13 นั่นเองนะคะ ลองดูโจทย์ข้อ 2 ค่ะ ลบ4ลบ 3i เพราะฉะนั้น ส่วนจริงยกกำลังสองก็คือ ลบ4ถ้ามีลบเอาติดขึ้นมาด้วยนะคะ ลบ4ยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองก็คือ ลบ3ยกกำลังสองนั่นเอง ลบ4ยกกำลังสองมีค่าเป็น 16 บวกกับลบ3ยกกำลังสองมีค่าเป็น 9 อ่ะ16บวก9เป็น 25 รูท25ถอดค่ารูทได้ 5 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ8ลบ 6i ส่วนจริง square root นะของส่วนจริงยกกำลังสองคือ 8 ยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองคือ ลบ6ยกกำลังสองนะคะ คราวนี้ square root ค่ะ 8 ยกกำลังสองคือ 64 บวกกับ6 ยกกำลังสองคือ 36 ค่ะ จัดการบวกกัน4บวก6ได้ 10 เนาะ ใส่0ทด1 6บวก3ได้9ทด1เป็น 10 เพราะฉะนั้น รูท10รูท1รูท100นะคะ มีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ เผลอพูดคำตอบอยู่เรื่อยเลย ลองดูข้อ 4 นะคะ โจทย์เขียนไม่หมด มันคือ2บวก 6i นั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนจริงบวกกับส่วน ครูพูดผิดอะเพราะฉะนั้นเวลาหาค่าสัมบูรณ์เนาะ square root ของส่วนจริงยกกำลังสองก็คือ 2 ยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองก็คือ 6 ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ square root 2 ยกกำลังสองคือ 4 บวกกับ 6 ยกกำลังสองคือ 36 จะได้เป็น square root 40 ใช่ไหมคะ ถอดลงตัวไหมเอ่ย ไม่น่าจะถอดลงตัวเนาะ แต่ว่ามันสามารถน่าจะถอดได้นิดหน่อย ถ้าถอดได้นิดหน่อยก็ถอดนะคะ เราลองคิดค่ะ 40 จำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดหาร 40 ได้ลงตัวคือ 2 เนาะ 2 2 4 ใส่ 0 หารต่อค่ะ 2 1 0 2 หารต่อเนาะ ได้ 5 เพราะฉะนั้น 2 ตัวนับเป็น 1 ตัว คำตอบก็คือ2 รูท10 นั่นเองนะคะ เรียบร้อยเนาะ วันนี้เรียนเรื่องกราฟของจำนวนเชิงซ้อนและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนเนื้อหามีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้านักเรียนสงสัยไลน์ถามได้นะคะ เดี๋ยวครูลงการบ้านไว้ให้ค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหนูทบทวนดูอีกรอบนึงนะคะ ไม่งั้นก็ไลน์มาถามครูได้ตลอดเวลานะคะครูว่างตอนไหนครูจะตอบให้เลยนะคะ